สุขในโลกมันมีประมาณน้อย ทางที่จะเดินต่อไปในสงสารวัฏยังยืดยาวคาวไกลนัก ควรจะรีบเร่งบำเพ็ญพระบารมีธรรมให้เต็มเสียในชาตินี้ ตัดทางข้างหน้าให้เป็นทางกันดารให้สั้นเข้ามา ได้ถนัดใจ ตัดทางข้างหน้าให้เป็นทางกันดารให้สั้นเข้ามา ถ้าได้สำเร็จโลกุตตรธรรมชั้นต่ำเพียงภูมิพระโสดา อย่างช้าก็ยังจะท่องเที่ยวอยู่อีกเพียงเจ็ดชาติ ก็นับว่าล่นหนทางให้สั้นเข้ามาได้ถนัดใจ น่ายินดีไม่ใช่น้อย ถ้าได้สำเร็จพระสกิทาคา ก็ยังอีกชาติเดียว ถ้าได้สำเร็จพระอนาคา ก็ไม่ต้องมาเกิดในกามโลกนี้อีก จุติจากอัตภาพนี้แล้ว ก็ไปบังเกิดในสุทธาวาสพรหมโลก สำเร็จพระนิพพานทีเดียว ถ้าได้สำเร็จพระอรหันต์เสียในชาตินี้ ก็ถึงพระนิพพานทีเดียว สิ้นภพสิ้นชาติ เสวยนิรามิตสุข เป็นบรมสุขอย่างเกินโลก จะหาความสุขในโลกแต่สิ่งเดียวมาเปรียบก็ไม่ได้ จึงเป็นที่ปรารถนาของนักปราชญ์ผู้ฉลาดด้วยปัญญา ด้วยท่านที่เป็นนักปราชญ์เห็นโทษทุกภัยในวัฏฏะสงสารชัดใจ และเห็นความสุขแห่งพระนิพพานชัดใจแล้ว ท่านไม่ได้อาลัยต่อร่างกายและชีวิต สู้ทรมานตนบำเพ็ญพระบารมีธรรมให้เต็ม พระบารมีธรรมทั้งสิบประการเต็มเมื่อไหร่ ก็ได้สำเร็จเมื่อนั้น บัดนี้จะแสดงศีลบารมีต่ออนุสติสืบไป สีลังนามะ ซึ่งอันว่าศีลนี้เป็นเหตุใจผู้รักษาไว้ด้วยดี ได้สำเร็จความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ได้ให้สำเร็จพระนิพพาน ตามในที่ท่านบอกอานิสงส์ไว้ว่า สีเลนะสุขติยันติ ผู้จะถึงสุคติทั้งชาตินี้และชาติหน้า ก็ด้วยอำนาจศีล สีเลนะโภคสัมปทา ผู้จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ก็ด้วยอำนาจศีล สีเลนะนิพพุติยันติ ผู้จะถึงพระนิพพาน อันดับเสียได้ซึ่งกองทุกข์ทั้งปวง ก็ด้วยอำนาจศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาปรารถนาความสุขแก่ตน ทั้งนี้ชาติหน้า พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เป็นการชอบยิ่ง ท่านแสดงอานิสงส์ไว้เช่นนี้ ศีลบารมีนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงสร้างมาถึงสีอสงไขยแสนมหากัปแล้ว จึงได้สำเร็จเป็นพระสัยภูสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านทรงเอาศีลที่มีในพระองค์นั่นแหละ มาแจกแก่พุทธบริษัท ถ้าผู้ดำเนินตามก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานตามความประสงค์ อย่าไปคิดเสียว่าพระบารมีท่านทรงสร้างมาเป็นนักเป็นหนา ท่านจึงได้สำเร็จ คนผู้เช่นเหล่านี้ที่ไหนจะได้สำเร็จ แต่ต้องสร้างพระบารมีนานๆให้เต็มเสียก่อนจึงจะสำเร็จได้ ผู้คิดอย่างนั้นผิดไม่ชอบ เราเป็นพุทธบริษัทไม่ต้องสร้างนาน สร้างในชาตินี้แหละ ให้เต็มทั้งสิบประการ แล้วก็สำเร็จในชาตินี้ พวกเราเป็นพุทธบริษัทเปรียบเหมือนราชบริวารของพระราชา พระราชาเสด็จพระราชดำเนินประพาสทรงประทับพักร้อนพักแรมในที่ใด ที่พักที่อาศัยหรืออาหารการบริโภคในที่นั้น ย่อมสำเร็จด้วยบุญญานุภาพของพระราชา จนราชบริวารไม่ต้องหอบหิ้วหาบขนอะไรไปให้รุงรัง ตั้งหน้าที่ปฏิบัติราชการในหน้าที่ของตนให้ต้องตามพระราชประสงค์เท่านั้น พระราชาทรงสุขสำราญด้วยประการใด พระราชบริวารก็จะต้องได้รับความสุขสำราญในที่นั้นด้วยประการนั้นเหมือนกัน พึงเข้าใจว่าการออกทรัพย์มากๆ ทำการมากๆนั้นเป็นหน้าที่ของพระราชา พระราชบริวารเป็นแต่ผู้ตามเสด็จเท่านั้น สำเร็จความสุขเท่ากันกับพระราชา ข้ออุปมานี้ฉันใด การสร้างพระบารมีนับด้วยโกฏแห่งอสงไขยกัลป์เป็นอันมาก เป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้า พุทธบริษัทไม่ใช่ผู้สร้างพระบารมีให้มากเช่นนั้น เป็นผู้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านทรงแจกอะไรมาให้ ก็ตั้งหน้ารับประทานเท่านั้น พระพุทธเจ้าได้เสวยความสุขสันใด พุทธบริษัทก็ได้รับความสุขเหมือนกันสันนั้น มีอุปมาเหมือนพวกราชบริวารอาศัยพระราชาสำเร็จความสุขตามเสด็จพระราชาสันนั้น เมื่อพุทธเมื่อพุทธบริษัทเข้าใจความโดยนัยนี้แจ้งชัดแก่ใจ ไม่ดูถูกดูหมิ่นตนเอง เห็นว่าตนก็เป็นพุทธบริษัทผู้หนึ่ง อาจสามารถจะถือเอามรรคผลนิพพานได้โดยแท้ ถ้าเป็นผู้เชื่อจริง แต่ศีลบารมีเท่านี้ก็อาจสำเร็จด้วยศีลมีประเภทเป็นอันมาก จะเป็นแสดงไปก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่แสดงแต่จตุปริสุทธิศีล คือศีลได้ถึงความบริสุทธิ์สี่ประการ ได้แก่ปฏิโมกขสังวรศีล อินทรีย์สังวรศีล ปัจจยสนิสิตศีล อาชีวปริสุทธิศีล ปฏิโมกขสังวรศีลนั้นได้แก่การระวังรักษาตามพุทธบัญญัติในพระปฏิโมกข์ ย่นพระปฏิโมกขสังวรศีลลงให้สั้น มีสิกขาบทสำคัญอยู่สี่ประการ เป็นสิกขาบทจำต้องรักษาอย่างเคร่งครัด ตั้งวิรัติให้ขาดจากใจทีเดียว คือการฆ่าสัตว์หนึ่ง การลักล่อเข้าของที่มีเจ้าของหนึ่งแหนหนึ่ง การเสพอสธรรมหนึ่ง การกล่าวความเท็จหนึ่ง สี่สิกขาบทนี้พึงตั้งเจตนาให้ขาดลงไปว่า เราจะไม่ล่วงสิกขาบททั้งสี่นี้ตลอดชีวิต โทษในสิกขาบททั้งสี่นี้ อย่างสูงเป็นปาราชิก อย่างกลางเป็นสังฆาทิเศษ อย่างต่ำเป็นปาจิตตีทุกกฎ ถ้าตั้งใจรักษาสิกขาบททั้งสี่นี้ ให้เป็นสมุจเฉทวิรัติ คือเว้นให้ขาดด้วยเจตนาทีเดียว เป็นอันรักษาพระปฏิโมกขสังวรศีลได้โดยแท้ เป็นอันรักษาพระปฏิโมกขสังวรศีลได้โดยแท้ ใช่แต่พระภิกษุสงฆ์จะพึงรักษาพระปฏิโมกขสังวรศีล ได้โดยฝ่ายเดียวก็หาไม่ แม้สามเณรรักษาศีลสิบอุบาสกอุบาสิกาที่รักษาศีลแปดอุโบสถศีล การรักษาสิกขาบททั้งสี่คือปานาอทินาอปมัจจาริยามุสาให้เป็นของบริสุทธิ์ได้ก็ชื่อว่าได้รักษาพระปฏิโมกขสังวรศีลเหมือนกัน แต่เพียงศีลห้ายังนับเข้าในพระปฏิโมกขสังวรศีลไม่ได้ เพราะยังขาดอปมัจจาริยาองค์สำคัญที่หนึ่งในพระปฏิโมกข์ ถ้าผู้รักษาศีลแปดศีลสิบอนุโลมเข้าในพระปฏิโมกขสังวรศีลได้โดยแท้ พึงถือเอาเนื้อความในพระปฏิโมกขสังวรศีลโดยในนี้ ส่วนอินทรีย์สังวรศีลนั้นพึงระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรียกว่าอินทรีย์คือเป็นใหญ่ในอันนั้นสำเร็จกิจหนึ่งหนึ่งจึงเรียกว่าอินทรีย์ การระวังนั้นก็คือให้รู้เท่าต่ออารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นั้นไม่ใช่อื่น คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสห้าอย่างนั่นเอง แต่เป็นส่วนสัญญาอดีตเป็นคู่ของใจจึงเรียกว่าธรรมารมณ์ การระวังนั้นคือให้รู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายไม่ใช่ใจ ใจไม่ใช่อารมณ์ ใจไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจต่างหาก ตาหูจมูกลิ้นกายต่างหาก อารมณ์ต่างหาก อารมณ์เป็นแต่ผู้ผ่านไปผ่านมาเท่านั้น ตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นแต่ผู้รับสัมผัสเท่านั้น สำคัญที่ใจเท่านั้นเป็นตัวอิสระ แต่จะทำอะไรด้วยตนเองไม่ได้ คอยแต่บังคับเขาเท่านั้น และก็คอยแต่รับสุขกับทุกข์ที่เป็นผลเกิดไปจากตนเองเท่านั้น การที่รักษาอินทรีย์สังวรศีลให้รักษาใจอย่างเดียวเป็นพอ ปล่อยให้อารมณ์เขาผ่านไปผ่านมาอยู่ตามธรรมดาของเขา อย่าเอาเข้ามาหมักไว้ในใจ ให้รู้สึกว่าใจก็เป็นปกติ ตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นปกติ อารมณ์ก็เป็นปกติ อาศัยใจไม่รู้จักใจนั่นเอง จึงเห็นเป็นของแปลกประหลาดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอารมณ์ขาดจากใจเมื่อใด ก็เป็นศีลวิสุทธิเมื่อนั้น ไม่ใช่นอนหลับ การที่รักษาอินทรีย์สังวรศีลภายนอก ก็คือรักษาอุโบสถศีล วิกาลโภสนะ นัจจคีตะ อุจจาสยนะ สามองค์นี้เป็นการรักษาอินทรีย์สังวรศีล วิกาลโภสนะ ระวังลิ้นไม่ให้ลงไปในรถ นัจจคีตะ ระวังหู ระวังตา ระวังจมูก ไม่ลงไปใน เสียง ไม่หลงไปในรูป ไม่หลงไปในกลิ่น อุจจาสยนะ ระวังกายไม่หลงไปในสัมผัส คงได้ความว่าระวังหูระวังหูระวังตาระวังจมูกระวัง ระวังหูระวังตาจมูกลิ้นกายส่วนใจให้เป็นผู้ระวัง การรักษาอุโบสถศีลจึงเรียกว่าได้รักษาทั้งปฏิโมกขสังวรศีลและอินทรีย์สังวรศีลด้วยประกาศนี ส่วนปัจจัยสนิสิตาศีลนั้น ก็คือรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัย เพราะปัจจัยเป็นของบำรุงร่างกาย ถ้าไม่พิจารณาให้เห็นคุณและโทษเสียก่อนบริโภค อาจจะเกิดโทษแก่ร่างกายได้ การพิจารณาปัจจัยจึงนับเป็นศีล ด้วยสัตว์ทั่วโลกอาหารเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนมนุษย์เราพากันตายเสีย